สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจอกันอีกแล้วจ้ากับน้องสะใภ้สวีเดนจ้า นี่สิพาพี่น้องป้องปายไป ซื้อน้ำตาลพี่น้องย่างไปพี่น้อง ย่างไปซื้อน้ำตาลอยู่ร้าน ใกล้ๆแถวบ้านพี่น้อง ข้างโรงเรียนลูกชายพี่น้อง <laughs> ย่างแบบว่า ออกกำลังกายชิวๆนะจ๊ะพี่น้อง อากาศดีพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิ พาพี่น้องป้องปายย่าง ชิวๆไปออกกำลังกายไปในตัวนะพี่น้องหลังจากกิน แล้วนะพี่น้องกินข้าว คุณสามีก็ไปกินนั่น อยู่ร้านอาหารอีกแล้วพี่น้องเฮ้ย ไปกินพิซซ่า อิตาเลียนพี่น้อง พิซซ่าอิตาเลียนค่ะปะ <laughs> พาพี่น้องไปชมวิวพี่น้อง ย่างชมวิวชมแดดไปพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายอ้วนนะพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ก็อ้วนกินหลายก็อ้วนพี่น้อง ย่างออกกำลังกายลดหุ่นพี่น้องเอ้ย ลดหุ่นเมามอยพี่น้องเอ้ย หลังจาก กินโพดโพบักม่วงบักแตงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เมามอยกันพี่น้อง เห็นเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยกินแต่ ข้าวปุ้นพี่น้องเอา ของมักเนาะพี่น้องป้องปาย ของมักอยากหยังก็กินโลดพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังก็กินโลดพี่น้องเอ้ย มีให้กินพี่น้องเอ้ยอย่าสิตีหลายทน <laughs> อันผู้ตีก็ได้ อันคนมักตีเนาะพี่น้องเอ้ย อันคนมักตีอันผู้มักตีพี่น้องเอ้ย อันหมู่เจ้ากินหยังก็คือบ่ให้ข่อยเบิ่งแหน่พี่น้องว่าเจ้ากินอีหยังสู่ข่อยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ข่อยก็อยากเห็นอยู่พี่น้องป้องปายมัน มีความสุขพี่น้องกันการกินพี่น้องทุกคนอยู่เมืองนอก บ่แม่นว่าถ้าตีผู้นั้นผู้นี้จ้ะพี่น้อง <laughs> คนเฮานี่ มีแต่คำชมคำดีๆก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่คำตีอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่พี่น้องเอ้ยจะได้มีเงินซื้อของดีๆพี่น้องเอ้ย จะได้ซื้อแต่อั่นกุ้งเต้าหู้ตะปาพี่น้องเอ้ยแพงๆอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ให้มันผ่านยูทูบเบอร์แหน่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> คันผ่านหั้น ซื้อมาสู่พี่สู่น้องกินคักค่ะพี่น้องเอ้ย บ่อึดเงินใช้ดอกพี่น้องเอ้ย อันเขากินนั่นเขาก็ผ่านยูทูบเบอร์แล้วพี่น้อง ข่อยมันบ่ได้ผ่านเด้พี่น้อง เฮ็ดงาน แล่นตาเป็นหว่ออยู่จ้ะพี่น้องป้องปาย <laughs> บ่ร่ำบ่รวยบ่มีสามีเลี้ยงเนาะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่น้อง คันสิโตนข่อยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยแหน่ บ่แม่นถ้าแต่ตีอยู่หั่นแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มาเม้ามอยพี่น้องเอ้ย เม้ามอยสู่ฟังจ้ะพี่น้อง <laughs> คนเฮาอยากหยังมันก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คันกินหยังมันก็แซ่บ ไผแซ่บมันนะพี่น้อง คนเฮามันบ่คือกันนะจ๊ะพี่น้อง จะให้คือกันไปเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันซั้นก็เอาผัวผู้เดียวกันเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เม้ามอยสู่ฟังพี่น้องเอ้ย <laughs> เม้ามอยหัวม่วนจ้ะพี่น้อง กับอันสาวสะใภ้สวีเดนนะจ๊ะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เม้ามอยหัวม่วนพี่น้อง โอ้ หมา พาหมามาย่างจ้ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมีหมาก็ได้ ย่างผ่านหม่องสำหรับหมาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีหมาก็พาหมามาย่างพี่น้อง คนเมืองนอกก็บ่มีเวียกแต่พวกหน้าร้อน พวกเขาหยุดงาน พวกเขา Semester พี่น้องเอ้ย เขาก็มาย่าง เพราะว่ามันอากาศดีพี่น้องเอ้ย จักหน่อยหิมะตกนี่ก็บ่ อยู่แต่ในบ้านนะพี่น้องเอ้ย เมืองนอกเป็นจั่งซี้ละมันหนาวพี่น้อง มาเม้ามอยกันจั่งซี้ละพี่น้องเอ้ย เม้ามอยสู่ฟัง